ผู้ว่ากทมนะคะเปิดงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับมอบคำขวัญ เรียนอย่าแบด แซดอย่าบ่อย สู้อย่าถอย ค่อยๆสร้างพลังใจ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เนี่ยผมเชื่อว่าในโรงเรียน มีสอนอยู่แล้วนะฟังอาจารย์ที่ช่วยท่านช่วยแนะนำ
เปิดงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วก็ คุยกันมีอะไรผมว่าแลกเปลี่ยนกันนะก็ขอให้วันเด็กนี้
ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมงานและทำกิจกรรม นายชัชชาติได้ให้โอวาทเรื่องระเบียบวินัย การตรงต่อเวลาและคุณธรรม
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึง
ซึ่งหน้าที่ของกทม
สิบห้านาฬิกาของวันนี้ค่ะ
จะดูแลนักเรียนให้มีพลังใจเข้มแข็ง ก้าวต่อไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขในอนาคต
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ชี้แจงนะคะคุณผู้ชม
และขอให้วันเด็กเป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน
เรื่องคำขวัญวันเด็ก
กทมพร้อมเดินไปพร้อมๆกันเพราะเด็กมีความสำคัญต่อการพัฒนาเมือง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จากนั้นผู้ว่ากทมเปิดห้องทำงาน ให้เด็กๆมีโอกาสนั่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วย และยังให้คำขวัญวันเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบหก
น้องเขาง่ายๆก็เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อยใช่ไหมสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆสร้างพลังใจดูแลความรู้สึกอย่าไปเศร้ามากเด็กปัจจุบันผมว่ามีเรื่องเศร้าเยอะนะเราจะเห็นเด็กที่เป็นน้องๆที่เป็นโรคซึมเศร้าก็มีเยอะ แล้วก็ผมว่าเราดูแลความรู้สึกของตัวเองของเพื่อนดูแลกันต้องตั้งใจต้องมีความมุมานะบากบั่นไม่อะไรได้มาง่ายๆหรอกบางครั้งก็เฟลบ้างสำเร็จบ้างก็อดทนไปเรื่องเรียนสำคัญอาจจะมีคนที่ตัวอย่างที่แบบไม่ต้องเรียนหนังสือแต่ประสบความสำเร็จก็มีแน่นอนมีแต่อาจจะไม่ใช่คนส่วนใหญ่ไง